ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคัดลอกนะครับ จิตรกรรมฝาผนังนะครับ วัดคงคารามนะครับ อันเนี้ยผมให้ชื่อภาพว่าเหาะเหินเดินอากาศนะครับ จริงๆก็เป็นคัดลอกจากจิตรกรรมที่เป็นตอนวิทูลบัณฑิตนะครับ วิทูลบัณฑิตถอดหัวใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเหาะเหินเดินอากาศเนี่ยมันเป็นการทำงานภายในนะครับเนี่ยเห็นไหมโครงสร้างเป็นเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือในรายละเอียดของตัวภาพ แล้วก็จะมีโครงสร้างใหญ่นะครับเป็นเส้นสีน้ำเงินที่เป็นลักษณะของเส้นโค้งนะครับ แต่ว่าทั้งสองแบบนะครับทำงานร่วมกันนะครับ ก็คือมีทิศทางที่มัน เขาเรียกส่งเสริมกันนะครับ เพื่อให้จิตรกรรมนั้นๆนะครับ เกิดอารมณ์ความรู้สึกในการเหาะเหินจริงๆนะครับ ให้มันรู้สึกเบารู้สึกเหมือน ไร้น้ำหนักนะครับ สภาวะไร้น้ำหนักเป็นสวรรค์สภาวะที่มันเป็นทิพย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจนะครับ เรียนภาพถ่ายลายไทยนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ข้อความมาได้ใน inbox นะครับผม